สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งเลยน้องโม
ค่ะนะโมนะคะนะโมอาริสาเข็มนาคมิสแกรนด์การกาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ น้องเนยนะคะ นางสาวสิรินทร์กันเสถียรมิสแกรนด์นครสวรรค์
อ่าน้องนโมบ้างเป็นไงบ้างตอนที่ประกาศชื่อเรา ไม่คิดว่าจะเข้ารอบจับมือเป็นยังไงครับผม
ก็ตอนแรกก็รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองใน performance ของตัวเองระดับหนึ่งค่ะ แต่ตอนที่จับมืออะก็มีความแบบตื่นเต้น ยังมีความรู้สึกกังวลว่าจะเป็นเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในใจก็แบบเออไม่เป็นไรหรอกลองหนึ่งก็ได้มง <laughs> เพราะมีมงรองเล็กๆอะค่ะ ก็เลยแบบให้กำลังใจตัวเองอยู่อะค่ะ ก็ ถามว่าคิดว่าเป็นเราไหมคือมันมันก็ห้าสิบห้าสิบจริงๆอะค่ะ
ได้เลย อ่าน้องบอลสวัสดิ์บ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างวันนี้ หลังจากมงไปแล้ว
หลังจากมงไปแล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกวันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็พี่ก๊อฟพีดีเนี่ยพาไปเสริมความงามมาด้วยนิดหน่อยไปจิ้มไปแฟตตามที่บอสบอก ใช่
อะไรยังไงวันนี้
อะไรนะคะ
วันนี้มาในชุดอะไรฮะ
วันนี้มาในธีมชุดไทยประยุกต์ค่ะ
อ่าน้ำโมเหรอลูก
วันนี้ก็เป็นชุดไทยประยุกต์ค่ะ เพราะว่าบุพเพสันนิวาสเขาข้ามเวลาใช่ไหม เราต้องมีความแบบ modern นิดนึง แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นแม่หญิงจันวาดเพราะคนอื่นเขาอาจจะอยากเป็นอ่าเป็นคนอื่นไปอะไรอย่างนี้ เราก็มาตีมขาวเบาๆเบาแล้ว
ได้เลยเอาตอนนี้ในออนไลน์เขาบอกว่าเราน่ะเหมือนอิงฟ้ามาก
โมว่าไม่เหมือนนะ คือ คือโมอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าเราไม่สามารถห้ามความคิดได้จริง ๆ แล้วมันก็คือหน้าโมโมเป็นอย่างนี้ แล้วโมก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนหรือไม่เหมือนใครได้ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เปิดใจแล้วก็ดูโมที่เป็นโมค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามกันมากขึ้นค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ด้วยนะคะ
เนยบอกคุณต้นหน่อยดิเนยอ่ะสวยขึ้น
อ่า ก็ต้องมีบ้างหลังจากเรามงมาแล้วเราก็ต้องแบบเป็นพัฒนาการตัวเองให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าตอนมงเนี่ยเราก็คิดว่าตัวเองดีขึ้นแล้ว แต่ว่าก็อย่างว่าละค่ะอย่างที่พี่ก๊อฟให้สัมภาษณ์ไปในวันที่มงพอเขาพูดว่าหนูอาจจะยังไม่ได้เป็นคนดีที่สุดในวันนั้น แต่ว่าวันนี้หนูจะพยายามทำให้ตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุด และจะไม่ทำให้พีดีหรือว่าคนจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยผิดหวังอย่างแน่นอน เชื่อในตัวเนยนะคะ เชื่อในเด็กคนนี้หนูสัญญาค่ะ ว่าจะพาคำว่านครสวรรค์เนี่ยไปให้ไกลที่สุด
ฝากไอจีและด้อมเลยทั้งสองท่านทีละคนเลย
เอาน้องเนยก่อนก็ได้ค่ะโอเค
เออเนื้อ ค่ะฝาก ไอ จี ของน้องเนยด้วยนะคะ ชื่อว่า N O E I S I R N T H O R N แล้วก็ Facebook ด้วย ส่วนฝากด้อมสาวเจ้าแก้มด้วยนะคะ ด้อมหนูคนยังน้อยยังขาดกำลังใจในการ support เข้าด้อมกันเยอะๆนะ
ค่ะก็ฝากด้อมด้วยนะคะ search ในแอปไลน์ได้เลยค่ะว่าเด็กชายนโมค่ะง่ายๆ แล้วก็ฝาก TikTok นโมด้วยนะคะ ชื่อว่านโมมิสแกรนด์กาฬสินธุ์สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ